3 กว่า เราจะได้นอนอาบน้ำสระผม
ตีห้า
ตี 5สุดๆไปเลย เหมือนนอนแบบตอนนี้ปรับเปลี่ยนเวลาการนอนเป็นนอนเช้ามืดแทน
สูงเป็ดพะโล้อุ้ย
อร่อยอะ เป็ดอร่อย เนี่ยทางเข้ามีร้านน้ำปะ นั่นไง พี่เซนถอยหลังได้ปะ
ร้านนั้นเนี่ย
ร้านนั้นก็ได้จ้ะหรือเซเว่นดีหนูเอาเซเว่น
เอาเซเว่นไหม
เซเว่นก็ได้จ้ะ ง่ายๆ แค่ถอยออกมา เค้กว่าออกจากหัว ถอยออกมาเถอะ จะ8 ปีหรือ9 ปีละ
มีเงินสดอยู่กี่บาทเนี่ยหนูนับก่อนนะ มีเงินสดอยู่เคมี500เก็บไว้กินหนม แม่ให้กินหนม500
พี่เซนเอาอะไรไหมคะ ค่ะ หนูระวัง เขาให้เราไปก่อนปะ โอเคไม่ให้ไป
คนไทยหรือเปล่า
<laughs> ใจเย็นเนาะ ใจเย็นแย่แล้วค่ะถ้าเปิดมาผมเป็นคนญี่ปุ่น โอเค
ผมมันคงเอี้ยนะ
ว้าวสเพสตานะ
ทำอะไรมันเป็นลูก
น่ากินมะม่วงแป้วไง
บอกเขาให้เพิ่งถ่ายรูปนะ เอาแดงมะนาวโซดาหวาน
แดงมะนาวโซดาไม่มีครับ
บ้านหนูมาชงเอาคาเฟ่ลูกค้าหน่อยแล้ว
ไม่เป็นไรงั้นพี่ขอน้ำแข็งละกันอันนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคน้ำแข็งแก้วหนึ่งจ้ะ
เอาอีกแก้ว
อ่า ไม่ใส่ผงชูรส
กินเจียวกุ้งดีกว่า เจียว
มันไม่มีมาเจียวจุ้มอ่ะ
ทุกวันนี้บางทีก็เบื่อนะพูดตรงมันไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ
จะกินละ
พูดตรงๆจากใจ
กูไม่ออก กูออกแล้วจะอะไรเนี่ย
กูไม่ออก ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก ชาหมัก กินไงอะ
กินแอปเปิ้ลดีกว่า
เอาบอกเขาเวฟก่อนดีกว่า น้องจ๋าอันนี้เวฟค่ะ ครับ ดูซื้อของไปก่อนละกันแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ
ไว้เศร้าทั้งหลาย มีอยู่500นะ เฮ้ย เราอยากกินนะแต่ว่าเราจะแสบตูดไหม มาเผ็ด เอาไงดี
กินไม่กินกินไม่กินกิน กิน จบ กินมาม่าเผ็ดดีกว่าจบ เอาให้แสบท้อง
กินมาม่าเผ็ดไหม
มา
ไอ้เรากลัวแสบท้องปะ
ใส่กับไข่ลวกอร่อย
แสบท้องไหมแต่ว่า
กินยาได้
โอเคจบ ไม่มีใครห้ามใคร แล้วไหนคือหม้อนี่วะที่กดน้ำร้อนอะยังไงเห็นปะ โอเคเป็นงูที่ฉกกูละ โทษจ้ะ แค่ถอยออกมา โทษนะครับ มีแฟนหรือยังครับ ถ้าไม่มีก็โสดต่อไปดี เป็นไรอะ อะไรเอ่ย นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้กินทุกวัน กินนิดเดียว เดี๋ยววันกินอะไรนะกินได้ทีละนิดทีละหน่อยจริงๆกินได้ไม่เยอะ คำสองคำ เอาวางไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเดินมาเอา
เช่นชาบู
กินอะไรอ่ะ
มันกินอะไรมันเบาๆอ่ะพี่พาชาบู
คนอื่นๆก็จะมาอะไรเบาๆอ่ะ
ชาบู
มีสำลีนะ มี500นะ
เอ๊ะ
อยากกินออเดิร์ฟอะ มีปะ ออเดิร์ฟไม่มีเช่นเคยโอเค ทำไมไม่มี Wait a minute นะ เหมือนกับแบบกำลังคอหาแฟนอะแบบว่า แฟนอยู่บนคอนโดอะไรเงี้ยแล้วก็โทรหาแฟนว่าแบบที่รักเอาอะไรไหมอยู่เซเว่น เอาอะไรไหมคะ
เหนื่อย
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวขอซื้อของแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เดินออกไป
ได้เลย
ครับผมอยู่ตรงเคาน์เตอร์ใช่ไหม
ใช่
ครับเดี๋ยวเดินไปฮะ
เจ๊ สรุปลืมมาม่า
<laughs> สุดท้ายกูวนมาเจอมึงอีกแล้ว
สรุปลืมมาม่า
ลืมมาม่าละ คนที่ไหนนี่ บางทีก็คิดไม่ออกจริงๆนะแกว่าฉันจะกินอะไรฉันนึกไม่ออกจริง โดนัทยังไม่รู้ โอเค กินแม่งละ อ๋อมีกล้วยอบ ใช่ กล้วยอบ ไม่อ้วน กินกล้วยอบดีกว่า
อยากกินมะม่วงเปรี้ยวรถเข็นนะฟ้า
พี่คิดไม่ออกว่าพี่จะกินอะไรพี่พูดตรงๆนะ0% 0%กินอะไรดีวะ นี่ไงคาพีช สูตรน้ำตาลน้อยกว่าจริงหรือเปล่าอย่ามาโกหก ไม่เชื่อหรอกนะ สรุปลืมมาม่า แค่ถอยออก เรามันก็แค่พี่สาว สุกยังวะ โอเคสุกละ แป๊บนึงนะทุกคน เยอะแยะไปหมด ต้องเทน้ำออก พี่อยู่นี่แป๊บนึงนะพี่กำลังปรุงอยู่ ต้องเทน้ำออกหนู ฉันลืมว่ามันต้องเทน้ำ มันต้องแซ่บแน่เลย ฮะ คุยกับใครอะ โอเค นี่นะ เราค่ะอันนี้นะ มันต้องมีอะไรแก้เผ็ดปะอาทิเช่นผักกาดดอง ต้องผักกาดดองปะ แก้เผ็ดหนูคิดว่าไง กูว่าเราเริ่มไม่กินไม่
แก้เผ็ดต้องเป็นตัวนี้เลย
กูว่าเราเริ่มกินไม่เล่นละ มันจะเค็มนะเอาไง ไม่เอาก็ได้วะ
จะได้อิ่มอิ่ม
<laughs> จบจบเอ้ยเขามีผักนี่ว่าเซเว่นอะใช่ปะ เดี๋ยวนี้เขามีผัก กินคู่กับผักจบจบ นี่ไง เจอแล้วแก ปะ ประโยชน์ กินอะไรที่มันมีประโยชน์ ค่ะ ด้วยจ้ะแล้วก็ที่เวฟด้วยฮะ พี่
120
หนังจะได้ใส่ด้วย ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
น้ำแข็งสองแก้วยิงเลยจริงแล้ว ร้านนี้ด้วย ค่ะ เอออันนี้อันนึง
อันนี้ติ๊กยังคะ
แล้วค่ะ น้ำ น้ำมาไหน เอาทีละโต๊ะเลย อ๋อ แล้วถุง ใส่ซอสเอาซอสไหมคะ
อยู่ดีถุงไหม
พี่อิงฟ้าเอาซอสไหมคะ
เอาครับ
มีซอสพริกนะคะ
เอาจ้ะ เฮ้ย ใจเย็นดิ
มีว่า500เนี่ย นี้
218 บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะคะ
218ยอม member ปะคะ
ไม่มีครับ อันนี้พี่ฝากทิ้งหน่อยนะครับ
ขอถ่ายรูปเลย
ค่ะ
ป่ะ
จะทิ้งให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่ลืม
พี่ฟ้าเหยียบอุ้ย เดี๋ยวกูด่าเลย กูนึกถึงอะไรกูนึกถึงนกเมื่อกี้
น้ำหอมซีซีใครเนี่ย
ฮะ
น้ำหอมซี
ยาดมพี่เอง
เคยใช้ปะ
เอาไว้ดมในรถ
กลิ่นอัมพัชราภากลิ่นชมพู่
เมื่อก่อนสะสมของเรื่องตอนนี้สะสมยาดมเป็นคอลเลกชัน สุดยอด กินในนู้นละกัน
ให้ฉันงามนะ
ทุกคนไม่ได้ลืมเขาถ่ายไปแล้วถ่ายตรงที่พี่ฟ้าคิดเงินเมื่อกี้นี้ ถ่ายตอนคิดเงินเมื่อกี้นี้ไปแล้ว
เขาถ่ายดีเนาะ